สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับหน่วยที่ 15 นะคะก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการประเมินและการใช้สารสนเทศนะคะจะมีอยู่ 2 ตอนหลักๆนะคะก็คือ แนวคิดเกี่ยวกับการประเมินสารสนเทศนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะพูดถึง ในส่วนแรกก่อนหัวข้อแรกก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการประเมินสารสนเทศนะคะเราก็จะมาดูกันเรื่องของความหมายความสำคัญเกณฑ์การประเมินสารสนเทศทั่วไปนะคะแล้วก็ในหัวข้อที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินสารสนเทศจากสารสนเทศรูปแบบต่างๆนะคะอย่างเช่นจากแหล่งช่วยค้นคว้าจากหนังสือจากวารสารจากเว็บไซต์จากสื่อสังคมและฐานข้อมูลนะคะ สำหรับหัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นหัวข้อการประเมินแหล่งสารสนเทศทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่วนหัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อความต้องการและการใช้สารสนเทศนะคะเราก็จะพูดกันถึง2ประเด็นด้วยกันก็คือความต้องการสารสนเทศและการใช้สารสนเทศค่ะ สำหรับ ความหมายของการประเมินสารสนเทศนะคะ การประเมินสารสนเทศเนี่ยเป็นกระบวนการวิเคราะห์การคัดเลือกการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพของสารสนเทศที่ได้มาจากแหล่งสารสนเทศต่างๆอย่างมีวิจารณญาณ <coughs> มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินประโยชน์และคุณค่าของสารสนเทศนะคะเพื่อทำให้เราแน่ใจว่าสารสนเทศนั้นมีความถูกต้องน่าเชื่อถือมีความทันสมัยมีความครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดจนมีคุณภาพเพียงพอที่จะนำไปใช้ตามจุดมุ่งหมายหรือว่าความต้องการใช้สารสนเทศของคนเราได้นะคะดังนั้นเนี่ย <coughs> ผู้ที่จะสามารถประเมินสารสนเทศนะคะและแหล่งสารสนเทศได้เนี่ยอย่างมีวิจารณญาณจะต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ตรวจสอบคัดเลือกเปรียบเทียบและประเมินสารสนเทศให้มีความถูกต้องหรือมีความเกี่ยวข้องก่อนที่เราจะนำไปใช้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหัวข้อของความสำคัญของการประเมินสารสนเทศนะคะ เนื่องจากสภาพการปัจจุบันนะคะที่มีสารสนเทศจำนวนมหาศาลมีอยู่ทุกที่แล้วก็สามารถเข้าถึงง่ายจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะใครๆในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์แล้วก็เผยแพร่สารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะคะดังนั้นการค้นหาสารสนเทศในแต่ละครั้งเพื่อนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปจำเป็นจะต้องมีการประเมินก่อนนำไปใช้เพราะสารสนเทศที่เราเข้าถึงจากแหล่งต่างๆนั้นเนี่ยจะมีระดับของคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกันไปเช่นมีเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องมีเนื้อหาที่เก่าเกินไปไม่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าอาจจะมีความไม่ถูกต้องอยู่ในข้อมูลเหล่านั้นนะคะการประเมินสารสนเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเลือกพิจารณาแล้วก็ใช้สารสนเทศจากแหล่งสารสนเทศต่างๆ ดังนั้นหากเราตระหนักถึงความสำคัญของการประเมินสารสนเทศก่อนนำไปใช้และรู้ว่ามีวิธีการประเมินสารสนเทศนั้นอย่างไรจะทำให้เราสามารถที่จะแยกแยะคัดกรองระดับคุณภาพแล้วก็ความน่าเชื่อถือของสารสนเทศได้นะคะทำให้เราสามารถนำสารสนเทศนั้นเนี่ยไปใช้ได้ตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์เต็มที่ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการประเมินสารสนเทศโดยทั่วไปนะคะเกณฑ์การประเมินสารสนเทศโดยทั่วไปนี้นะคะก็จะเป็นหลักการพื้นฐานที่ใช้ในการพิจารณาสารสนเทศทุกรูปแบบได้นะคะซึ่งในส่วนนี้ครูจะอธิบายอย่างละเอียดนิดนึงให้นักศึกษาพอเข้าใจความหมายหรือว่าแนวทางในเบื้องต้นก่อนนะคะ <coughs> ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราสามารถใช้เทคนิคการตั้งคำถามได้นะคะเช่นการตั้งคำถามแบบ WH question นะคะหรือว่า 4W 1H นะคะเช่นการตั้งคำถามว่าใครเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้สำนักพิมพ์นี้คือสำนักพิมพ์อะไรมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ <coughs> ผู้เขียนหรือว่าผู้แต่งหนังสือเล่มนี้หรือว่าบทความวารสารนี้เนี่ย ทำงานอยู่ที่หน่วยงานใดองค์กรใดนะคะผู้เขียนมีตำแหน่งทางวิชาการอะไรบ้างหรือมีตำแหน่งอะไรบ้างในองค์การนะคะผู้เขียนมีคุณวุฒิหรือว่ามีความสามารถมีความรู้มากเพียงพอที่จะเขียนในหัวข้อนั้นๆหรือไม่มีข้อมูลที่จะให้ติดต่อผ่านทางสำนักพิมพ์ผ่านทางอีเมลไหมนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เกิดขึ้นหรือว่าสารสนเทศที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีแหล่งที่มาในการอ้างอิงหรือไม่ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราสามารถดูได้ว่าความทันสมัยของตัวข้อมูลที่เผยแพร่นั้นเนี่ยเผยแพร่ที่ปีพ.ศ.ใดนะคะอันนี้ก็จะเป็นดูในเรื่องของความทันสมัยเราก็สามารถใช้เทคนิคในส่วนนี้ตั้งคำถามง่ายๆได้นะคะส่วน <coughs> เกณฑ์ในการประเมินสารสนเทศโดยทั่วไปนะคะ มันก็จะมีอยู่ หลายๆหัวข้อด้วยกันนะคะซึ่งจะใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาหลักๆสำหรับการประเมินสารสนเทศและแหล่งสารสนเทศได้ทุกรูปแบบเลยนะคะสำหรับประเด็นแรกที่นักศึกษาต้องเข้าใจก่อนก็คือในเรื่องของความเกี่ยวข้องหรือความเข้าเรื่องนะคะในส่วนนี้เนี่ยเวลาที่เราค้นหาข้อมูลหรือว่าค้นหาสารสนเทศได้แล้วนะคะเราก็จะพิจารณาว่าสารสนเทศนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้อง <coughs> ตรงกับหัวข้อหรือประเด็นที่เราต้องการหรือไม่ เราสามารถพิจารณาได้จากไหนบ้างเราสามารถพิจารณาได้จากชื่อเรื่องอย่างเช่นชื่อเรื่องของหนังสือชื่อเรื่องของเว็บไซต์นะคะคำสำคัญหรือ keyword ของรายการนั้นๆรวมถึงรายการอ้างอิงด้วยนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราต้องการค้นหาสารสนเทศเกี่ยวกับห้องสมุดกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะเราก็สามารถพิจารณาได้จากคำที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นมีคำว่าห้องสมุดไหมมีคำว่า SDG ไหมมีคำว่า Sustainable Development Goals หรือไม่ในชื่อเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ <coughs> ยกตัวอย่างอย่างเช่น <coughs> ในส่วนที่เราเวลาเราค้นคว้านะคะในคำเหล่านี้ที่เป็นห้องสมุดหรือ SDG เหล่านี้นะคะเวลาเราค้นในบทความหรือว่าชื่อเรื่องจากเว็บไซต์ค่ะตัวอย่างก็อาจจะได้ข้อมูลหรือว่ารายการอย่างเช่นบทบาทห้องสมุดในการสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโลกห้องสมุดกับ SDG สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเมื่อเราเห็นชื่อเรื่องแบบนี้นะคะเราก็จะเมินได้ว่าเนี่ยชื่อเรื่องนี้มันมีความเข้าเรื่องหรือมีความเกี่ยวข้องกับสารสนเทศที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ลำดับที่2ที่เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องดูทุกครั้งในการประเมินก็คือดูเรื่องของหลักฐานความน่าเชื่อถือนะคะเราก็พิจารณาได้จากหลายอย่างนะคะหลักๆยกตัวอย่างอย่างเช่นเราดูจากผู้เขียนหรือผู้จัดทำนะคะว่าเขามีความเชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับในหัวข้อที่เขาเขียนหรือว่าเนื้อหาที่เขาเขียนในศาสตร์สาขาวิชานั้นๆหรือไม่นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอาจจะพิจารณาจากตำแหน่งหน้าที่การงานหน่วยงานที่ทำงานนะคะคุณวุฒิภูมิหลังทางด้านการศึกษาความรู้ความสามารถหรือว่าประสบการณ์นะคะว่าสอดคล้องกับเรื่องที่เขาเขียนหรือเปล่านะคะอันดับที่2นะคะเราสามารถดูได้จากหัวข้อหรือเนื้อหาที่เขียนนะคะว่าตรงกับความเชี่ยวชาญของคนเขียนหรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะอาจจะดูว่าผู้เขียนหรือผู้แต่ง <coughs> ในหัวข้อนั้นๆนะคะมีการตีพิมพ์ผลงานหรือมีการเขียนผลงานที่มีเนื้อหาในลักษณะนี้มาก่อนไหมนะคะแล้วก็ ผู้จัดพิมพ์หรือผู้ทำสำนักพิมพ์อันนี้ค่ะที่ตีพิมพ์หนังสือออกมาเนี่ยดูความน่าเชื่อถือหรือความมีชื่อเสียงนะคะหรือว่าได้รับการยอมรับจากสาขาวิชานั้นๆหรือไม่นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นสำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับ ว่าเป็นสำนักพิมพ์ทางด้านการศึกษานะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำตำราเอกสารหนังสือนะคะพิมพ์กับสำนักพิมพ์ของมสธ.นะคะพิมพ์กับสำนักพิมพ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้ก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ ลำดับถัดมานะคะที่เราจะดูนะคะเกณฑ์ในการพิจารณาสารสนเทศก็คือเรื่องของความถูกต้องนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะพิจารณาความถูกต้องหรือว่าความจริง ข้อเท็จจริงจากเนื้อหาที่เกิดขึ้นนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอาจจะดูว่าในข้อมูลที่เราค้นหามาได้นั้นเนี่ยมีการอ้างอิงหรือมีหลักฐานในการสนับสนุนเนื้อหานั้นๆหรือเปล่าสามารถบอกที่มาได้ว่าสารสนเทศที่เขาเขียนมานั้นเนี่ยได้มาจากที่ไหนบ้างนะคะอาจจะดูจากรายการอ้างอิงรายการบรรณานุกรมท้ายเล่มนะคะก็จะมีการบอกแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ถัดมานะคะเราอาจจะดูได้ว่าสารสนเทศนั้นเนี่ยผ่านการอ่านหรือผ่านการตรวจสอบเนื้อหาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ทรงคุณวุฒิก่อนที่จะมีการเผยแพร่หรือไม่ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราเขียนบทความวารสารส่งไปตีพิมพ์นะคะในกระบวนการของการออกวารสารหรือบทความวารสารอันนั้นเนี่ยก็จะมีการผ่าน peer review หรือว่าผ่านการอ่านจากผู้ทรงคุณวุฒิก่อนนะคะส่วนสุดท้ายที่เราจะดูในเรื่องของความถูกต้องนะคะเราก็จะดูในเรื่องของการใช้ภาษาที่สื่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้เขียนที่มีต่อผลงานชิ้นนั้นนะคะการใช้คำต่างๆมีความเป็นกลางไหมมีอคติไหมมีการเขียนประชดประชันไหมแล้วก็ตัวข้อมูลทั้งหมดนะคะมีการเขียนที่สะกดคำที่ถูกต้องไหมหลักภาษาที่ใช้หรือว่าความผิดพลาดในการพิมพ์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูเรื่องของความถูกต้องด้วยนะคะ เกณฑ์ถัดมานะคะที่ จะต้องดูนะคะก็คือเรื่องของความทันสมัยของข้อมูลนะคะในเรื่องของความทันสมัยนะคะเราจะพิจารณาว่าสารสนเทศนั้นนะคะมีความเป็นปัจจุบันหรือว่าล้าสมัยไปแล้วในหัวข้อที่เราศึกษาค้นคว้านะคะเราสามารถดูได้ว่าเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลนั้นเนี่ยเผยแพร่เมื่อไหร่นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นหนังสือเราก็จะดูจากปีพิมพ์หนังสือมีพศนะคะหรือว่าครั้งที่พิมพ์ของหนังสือหรือเรียกว่า edition นะคะหากเป็นวารสารเราจะดูจากปีพิมพ์วารสารหากเป็นเว็บไซต์นะคะเราก็จะดูจากวันที่ที่สร้างข้อมูลนั้นสร้างเนื้อหานั้นคอนเทนต์นั้นหรือการแก้ไขปรับปรุงบนเว็บไซต์นะคะหรือการระบุวันที่วันเดือนปีที่เผยแพร่ข้อมูลนั้นๆบนเว็บไซต์เป็นต้นนะคะ <coughs> ทีนี้ถ้าเรา จะค้นหาข้อมูลแล้วมันเป็นงานที่นำสารสนเทศไปใช้ที่มีเนื้อหาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านสุขภาพด้านธุรกิจด้านการตลาดนะคะ เราควรเลือกใช้สารสนเทศที่มีความทันสมัยหรือว่าอัปเดตนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เนื้อหาหรือสารสนเทศทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีทางด้านวรรณกรรมนะคะเราอาจจะต้องเลือกใช้สารสนเทศที่อยู่ในช่วงระยะเวลานั้นๆที่เหมาะสมกับหัวข้อหรือเนื้อหางานนั้นๆดังนั้นเนี่ยความทันสมัยเวลาเราพิจารณาค่ะขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลที่เราต้องการนั้นเนี่ยเป็นประเด็นใดนะคะต้องการความทันสมัยหรือไม่หรือว่าไม่ต้องการนะคะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของความเป็นกลางค่ะ ในส่วนของความเป็นกลางนะคะเราก็จะพิจารณาว่าสารสนเทศนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นข้อเท็จจริงเป็นความคิดเห็นหรือว่าเป็นข้อมูลเพื่อการประชาสัมพันธ์เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่ามีความอคติหรือความลำเอียงหรือไม่นะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะเราจะต้องใช้ ความสามารถในการวิเคราะห์แล้วก็การตีความประกอบกันนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราก็จะพิจารณาว่า ตัวผู้เขียนนะคะเขียนสารสนเทศขึ้นมาเนี่ยเพื่อจุดมุ่งหมายใดนะคะเช่นแจ้งให้ทราบเป็นการขายของเป็นข้อมูลเพื่อความบันเทิงหรือว่าชักชวนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่านะคะหรือเป็นการนำเสนอสารสนเทศที่มีลักษณะที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อการโน้มน้าวความคิดของเราหรือว่าจูงใจเราด้วยวิธีการต่างๆนะคะ <coughs> ในปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์นะคะรายการวาไรตี้ต่างๆเนี่ยจะมีการ tie-in โฆษณาแฝงต่างๆนะคะอาจจะมีการให้ดาราเซเลบริตี้นะคะหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยที่แทรกเข้ามาในรายการอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้จัก พิจารณานะคะแล้วก็ประเมินด้วยนะคะ ถัดมานะคะในเรื่องของสารสนเทศเนี่ยมีความเป็นกลางหรือไม่เนี่ยก็อาจจะพิจารณาในแง่ที่ว่า ผู้เขียนนะคะนำเสนอเนื้อหาเนี่ยมีอคติเกี่ยวกับทางการเมืองความคิดศาสนาวัฒนธรรมหรือว่ามีอคติส่วนตัวกับสิ่งที่เขียนหรือเปล่านะคะอย่างเช่นใน ช่องรายการทีวีในปัจจุบันใช่ไหมคะก็จะมีบุคคลที่นำเสนอข่าวสารข้อมูลต่างๆรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็อาจจะต้องเวลาที่เราพิจารณารับสารมาเนี่ยเราจะต้องพิจารณาดูก่อนถึงภูมิหลังอาจจะต้องมีการไตร่ตรองก่อนที่จะเชื่อหรือที่จะนำสารสนเทศนั้นไปใช้นะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะดูในเรื่องของความครอบคลุมหรือว่าขอบเขตของสารสนเทศนั้นๆนะคะในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาว่าสารสนเทศนั้นนะคะมีขอบเขตที่ครอบคลุมในหัวข้อที่เราค้นหาหรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะมีเนื้อหากว้างขวางหรือมีเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงรวมถึงเราก็จะพิจารณาถึงความสมบูรณ์ของสารสนเทศด้วยนะคะเช่น ข้อมูลไม่ขาดหายนะคะมีความเพียงพอของข้อมูลในการใช้งานนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนตามที่เราต้องการนะคะเราก็อาจจะพิจารณาจาก หน้าสารบัญเราเปิดหนังสือใช่ไหมคะดูจากดัชนีท้ายเล่มนะคะว่ามีเรื่องหรือมี keyword ที่เราต้องการหรือเปล่าดูจากคำนำดูจากบทนำหรือดูจากบทคัดย่อก็ได้นะคะก็จะเป็นการพิจารณาได้อย่างรวดเร็วนะคะว่าในสารสนเทศที่เราค้นหามานั้นเนี่ยมันใช่หัวข้อที่ครอบคลุมหรือมีขอบเขตและข้อมูลที่เราต้องการเพียงพอหรือเปล่านะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นหลักในการประเมินสารสนเทศโดยทั่วไปนะคะเราควรจะพิจารณาดูว่าตัวประเภทของแหล่งสารสนเทศเนี่ยตามลำดับการเกิดสารสนเทศเนี่ยค่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอาจจะพิจารณาสารสนเทศที่ได้มานั้นเนี่ยว่าเป็นสารสนเทศที่ได้มาจากแหล่งสารสนเทศปฐมภูมิทุติยภูมิหรือว่าตติยภูมินะคะซึ่งใน แหล่งสารสนเทศต่างๆเนี่ยก็จะ มีที่มาหรือว่าต้นกำเนิดของข้อมูลที่แตกต่างกันก็สะท้อนให้เห็นว่าตัวข้อมูลนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ หากเป็นแหล่งสารสนเทศปฐมภูมินะคะก็จะให้ข้อมูลที่เป็นต้นแหล่งนะคะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือของความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยมากกว่านะคะเพราะว่าสามารถแสดงว่าสารสนเทศที่ได้มานั้นเนี่ยมันเป็นต้นแหล่งนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่โดยตรงมีความคิดริเริ่มมีความเป็น original นะคะแล้วก็แสดงถึงข้อค้นพบใหม่ๆนะคะส่วน แหล่งสารสนเทศที่เป็นในลักษณะที่เป็นทุติยภูมินะคะก็จะมีการอ้างอิงจะถูกอ้างอิงมาจากข้อมูลที่เป็นแหล่งปฐมภูมิเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการผ่านการวิเคราะห์การตีความมาแล้วจากแหล่งสารสนเทศปฐมภูมิดังนั้นในความหมายหรือว่าความเป็นความคิดริเริ่มนะคะก็จะไม่ได้เหมือนกับแหล่งสารสนเทศปฐมภูมิค่ะในหัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่จะใช้หลักการหรือว่าหลักเกณฑ์ทั่วไปดังกล่าวที่อาจารย์ได้พูดมาแล้วนะคะแต่ว่าเราจะมาพิจารณาในส่วนของรูปแบบของสารสนเทศในแต่ละประเภทนะคะในหลายๆเกณฑ์นะคะก็เราจะใช้ที่เป็นภาพรวมเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกันแต่ว่าในแต่ละ รูปแบบสารสนเทศนะคะก็จะมีจุดเน้นหรือว่าจุดที่เราจำเป็นที่ต้องดูในบางส่วนในการประเมินเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็จะมีอยู่ 6 รูปแบบด้วยกันนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของแหล่งช่วยค้นคว้านะคะ ในทางด้านสารสนเทศศาสตร์นะคะ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแหล่งช่วยค้นคว้าแบบอ้างอิงนะคะ หรือว่าเป็น reference resource นะคะที่เรารู้จักกันนะคะ ในก้อนที่ 2 หรือกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นการประเมิน รูปแบบประเภทหนังสือตำรางานวิจัยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการประเมินในรูปแบบของวารสารนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากหนังสือนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการประเมินเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สื่อสังคมหรือว่าโซเชียลมีเดีย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรูปแบบของฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ